สวัสดีครับ ผมAUM KSM คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ครบ 100 พอดีนะครับ ผมก็เลยตั้งใจจะมาฉลองคลิปที่ 100 ด้วยการแกล้งเซอร์ไพรส์เงิน YouTube ให้พ่อกับแม่นะครับ นี่ครับเงิน ก็มาดูกันนะครับว่าพ่อแม่จะดีใจแค่ไหน ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณครอบครัว ญาติพี่น้องเพื่อนพ้องน้องพี่ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ที่กดติดตามกดดูกดไลค์ ก็ขอบคุณครับ ที่ทำให้ผมมีเงินจากตรงนี้ไปให้พ่อกับแม่ครับ อันนี้เป็นเงินก้อนแรกเลยนะครับ ที่ผมหามาได้ และให้ท่านเยอะขนาดนี้ครับ <laughs> ก็มาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง ผมจะเอาเงินใส่ในกล่องโทรศัพท์นะครับ
Okay.
นี่ครับ ในกล่องนี้จะมีโทรศัพท์เก่าที่ไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะครับ ก็ใส่เข้าไปด้วยครับ เพื่อให้มันสมจริงมากยิ่งขึ้นครับ ปิดเพื่อให้เปิดยากขึ้นครับ จะได้ลุ้นนานๆหน่อย <laughs> นี่ครับทุกคน ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ <laughs> แผนที่ผมจะมาแกล้งเซอร์ไพรส์เงิน YouTube พ่อกับแม่ก็คือ จะทำเป็นได้รับพัสดุจากเคอรี่นะครับ แล้วก็ให้ท่านทั้งสองเปิดดูนะครับ ก็ไปเจอกันตอนนั้นเลยครับ ไป นี่ กล่องพัสดุ เปิดดูว่า สั่งอะไรมา อ่ะพ่อกับแม่เปิดดูเลย
อะไรสั่งอะไร
ครับตอนนี้ ก็ให้พ่อกับแม่เปิดดูกล่องแล้วนะครับ มาดูกันนะครับว่า ข้างใน จะเป็นอะไร
จ่ายตังค์ด้วยเก็บตังค์ปลายทาง
แทนแทนแทนโชว์กล้องนะ
สั่งโทรศัพท์ครับ
โทรศัพท์
เปิดดูซิโทรศัพท์ยี่ห้ออะไรโหเซอร์ไพรส์แน่ๆเลย โอ้โทรศัพท์รุ่นนี้ กล่องเปิดยากนะนี่
นะทามาม่า ไม่กระโทรศัพท์เจ้า
แต่เว็บปุ๊บ จ้ะอันนี้จ้ะ
ติดเวเคลียกนะโจเบก เบิก ทุกคน
โอ้
โทรศัพท์ที่โรงเรียน
โอ้ย
พ่อ แม่เปิดก่อนเลยครับทุกคนที่จริงผมว่าจะให้พ่อเปิดนี่นะครับ เปิดโทรศัพท์เก่านี้ก่อนที่รายได้แม่ไปคว่ำอันนี้ครับ
ก็คิดว่าแต่เน่ามวยตีโทรศัพท์นี่
นี่เงินอ่ะ
นี่โทรศัพท์
โทรศัพท์เครื่องเก่าก็อันนั้น อันนี้ออกก่อนเอาพวกนี้ออกก่อน เอาออกก่อน
ไอ้อันนี้
ถ้าแต่โทรศัพท์สองเครื่อง
ที่ อันนี้คือเองคืนเธอตามเนาะตัง
นี่ครับทุกคน รายได้จากการทำ YouTube ของผมครับ ผมก็ขอมอบให้พ่อกับแม่นะครับ อ่ะพ่อกับแม่ ได้ไปใช้
ขอให้รวยรวย
ขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไป
ครับ ครับ
ขอให้ได้เงินเยอะๆไหนว่าโทรศัพท์แม่อุตส่าห์ว่าสองเครื่องเถอะแต่พ่อ้เทหนึ่งแม่จะเทหนึ่งเทไปทำไมเงินตก
โอ
ก็แต่ ไม่รู้ว่าเงินด้วยซ้ำนะเมื่อกี้นะ
แม่กับพ่อลองนับดูซิเท่าไหร่อ่ะแบ่งกันนับคนละครึ่งเลย <laughs> พ่อกับแม่รู้ไหมเนี่ย
แต่โทรศัพท์นี่
หนึ่ง
ก็กิทาปีแม่ก็จักยั่วมวยจีด
สอง สาม สี่ ห้า หก
หนึ่งสองสาม
เจ็ด แปด เก้า 10 10,000
สี่ ห้า หก
โอ้ 10,000หรือ 3,000 3,000
เจ็ด แปด เก้าสิบ
หนึ่ง
เอ็ด
สองสาม
สอง
สี่
สาม
ห้า
สี่สิบห้า
หก
สิบหก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปดสิบเก้า 20
เก้า 10 10,000
10,000
รับติดแน่
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า 10
หมื่น 5,000
20,000 20,000มัน
20,000
26,000นะนี่
26,000
<laughs> เอาบอกไปหน่อยว่าเท่าไรทั้งหมด
อันนี้ก็ 26,000 ถ้วน
คิดว่าเขาให้โทรศัพท์จริงๆนะซื้อทำไมโทรศัพท์แม่ไม่รู้จักใช้ทำยังไงก็ไม่รู้จักใช้
<laughs>
เอาแต่กด
รวมกัน
นี่คือเครื่องก็ไม่รู้จะใช้เลยโทรศัพท์
รับไม่เป็น ต้องเปลี่ยนว่า
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ FC ทุกคนที่ติดตาม
ครับ FC ทุกคน
และ
ติดตามดู
ติดตามดู
รายการ
YouTube ของลูกค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
<laughs> อวยพรเขาหน่อยแม่
อวยพรให้ทุกคนจงอยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีมีสุข และมีโชคมีชัยตลอ
อย่ามีโรคภัยไข้เจ็บ
ดปี
ตลอดไป
และตลอดไปค่ะ
สาธุอ้าวพ่อว่า
ก็ขอให้อยู่ กับครอบครัวของท่านมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังมุ่งมั่นปรารถนาขอให้มีร่างกายแข็งแรงตลอดไป
สำหรับคลิปฉลอง100คลิปที่ผมเคยทำมาคลิปนี้เป็นคลิปที่100พอดีนะครับ แผนที่ผมแกล้งเซอร์ไพรส์เงิน YouTube พ่อกับแม่ พ่อกับแม่ก็ <laughs> เกือบด่าแล้วครับเมื่อกี้นึกว่าซื้อโทรศัพท์ให้จริงๆครับ <laughs>
เกือบด่าแล้วเลย
ก่อนลากันไปก็ต้องขอขอบคุณ ทุกคนทุกท่านนะครับที่ทำให้ผมมีเงินจากตรงนี้มาให้พ่อแม่แล้วก็มาช่วยจุนเจือ ช่วยเหลือครอบครัวผมครับ
ครอบครัว
ก็สำหรับคลิปนี้ขอลากันไปเพียงแค่นี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับขอบคุณครับ
สวัสดีจ้า
เราขอบคุณ
ดีครับ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<laughs>